ก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันใน หนังสือพรเทพนะครับ ใครหาหนังสือเล่มไหนไม่เจอก็เข้าไปที่หน้าช่องนะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโอนะครับ ก็ไล่หาหนังสือนะครับ ก่อน จะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือน ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับด้วยความปรารถนาจากช่องแอชchaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ขอมาดูกันเลยนะครับสำหรับงวดนี้เนาะเด่นที่ 6 กับ 4 นะครับ 65 61 67 68 นะครับ 45 41 47 48 นะครับ 35 31 37 แล้วก็ 38 นะครับ โอ้งวดที่แล้วไปที่หลักร้อยนะไปที่หลักร้อยสำหรับพรเทพนะครับ ออกมาที่ 53 กับ 56 นะครับ 5 6 3 0 7 นะครับ เข้า คู่โต๊ดนะครับ เข้าคู่โต๊ดเนาะ คู่ทางนะครับ ไปที่หลักร้อยนะไปที่หลักร้อย วันนี้ก็ตามมันต่อนะครับ เด่นที่ 6 กับ 4 นะครับ 6 กับ 4 65 61 67 68 นะครับ 45 41 47 แล้วก็ 48 นะครับ ชุดเด่นนะครับ ชุดกันก็จะมี 35 31 37 แล้วก็ 38 นะครับ มาที่หน้านี้นะหมัดเด็ดนะหมัดเด็ด หมัดเด็ดก็ให้ที่ 3 กับ 4 นะครับงวดที่แล้วให้ 3 กับ 5 นะครับ จับคู่แต้มเดียวนะครับ จับคู่เกือบ ผ่านนะครับแต้มเดียวเนาะ5 6 3 0 7 นะครับ ที่ VP นะครับเด่นที่ 3 กับ 6 นะครับ งวดที่แล้วเข้าไป 3 กับ 5 นะครับ จับคู่เข้าไปที่ 3 6 ครับงวดที่แล้วเนาะ5 6 3 0 7 นะครับ งวดที่แล้วนะครับ สำหรับนี้ก็เข้าไปที่ 6 5 6 3 นะครับ 07 นะครับ ก็ตามต่อนะวันนี้3กับ6นะครับ3 6นั่น สูตรโหราศาสตร์ก็3กับ6นะครับชนกันนะครับ งวดที่แล้วก็ชนกันที่3กับ5นะครับน้ำทิพย์กับ สูตรโหราศาสตร์นะครับวันนี้3กับ6จะมาอีกหรือเปล่านะครับ ก็มาที่หน้านี้นะครับหน้านี้ก็จะเป็น พาสถานนะครับใครที่ตามอยู่ก็มาแคปเอาไปนะครับ งวดที่แล้วดับเขาเอาอยู่นะดับเอาอยู่ ต่อไปต่อนะไปต่อ แอดไม่ค่อยได้ตามนะแต่แอดให้ดูเฉยมาที่ทีเด็ดของเรานะ ชาวบ้านบอกเลขนะงวดที่แล้วนะ งวดที่แล้ว ไม่เข้านะงวดที่แล้ว524นะ524 5ไปหลักร้อยนะ5ไปหลักร้อย56นะ วันนี้210นะ210ฟันตัวเดียวที่2นะฟันตัวเดียวที่2 24 27 29นะ งวดแล้วก็ฟันที่5นะฟันไปหลักร้อยนะ วันนี้ก็ตามต่อนะ ชาวบ้านบอกเลขนะ เด่น3ตัวมา1ตัวนะสำหรับ คุณอินคุณแดงแล้วก็คุณจอยนะทีมงานนะ มาที่หน้านี้นะตีศอกเลขท้ายนะ งวดที่แล้วเข้าไปที่0อีกแล้วนะ4ตัวมา1ตัวนะ สำหรับ ตีศอกนะ5 6 3 0 7นะ ก็เข้าไปที่เลข0นะเข้ามาหลายงวดติดแล้วนะครับแต่ต้องเอาไปคัดเอา4ตัวเนาะ4ตัวนะ ใครที่ตามอยู่นะครับก็มาแคปไปนะครับ ต่อไปต่อนะครับสำหรับกรุงเก่าเนาะกรุงเก่างวดที่แล้วก็ไม่เข้านะครับ ไม่เข้า ซากังลาวนะครับงวดที่แล้วก็ ให้เด่นที่3กับ7นะบนรางวัลที่1นะให้3กับ7มาที่3นะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับภาษากลางลาวงวดที่แล้วนะครับ เลขเด่นเขานะครับ5 6 3 0 7นะครับ ก็มาทั้ง6มาทั้ง3นะครับแล้วก็เด่นล่างก็มาที่0นะครับ ใครที่ตามอยู่นะครับ ก็มาแคปเอาไปนะครับมาแคปเอาไปสำหรับ วันนี้แม่นจริงให้เด่นที่1 4 7นะครับ เขาจะไม่ให้มาทุกงวดนะครับให้มาเป็นบางงวดนะครับ มาที่หน้านี้นะครับหมอคอมนะครับ เด่นที่4กับ6นะครับ4กับ6เพชรน้ำงามนะครับ3 6 9นะครับ3 6 9ผู้เฒ่าป๋าแก่นะครับ1กับ3นะครับ1กับ3เด่นที่3นะครับ5 6 3นะครับ5ก็หมอคอมก็เข้าไปที่3นะครับส่วนเพชรน้ำงามก็เข้าไปที่3นะครับ แคปออกไปนะครับ มาดูที่แม่นจริงกับ เลขโหราศาสตร์ครับ ก็5ไปหลักร้อยนะครับ5ไปหลักร้อย ส่วน3นะครับ เลขโหราศาสตร์นะครับเข้าไปที่3 6ตัวกลับนะครับ5 6 3 0 7มาที่หน้านี้นะครับ งวดประจำวันที่1มีนาครับ518ครับ518 7 แคปไว้นะครับแคปไว้ ก็ เล่มนี้ก็มีเท่านี้ครับฝาก FC เข้าใหม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับทางช่องเนาะ ส่วน FC เก่าก็ ช่วยดูโฆษณาให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ทำคลิปดีๆกันต่อไปนะครับ ส่วนใครสนใจสมัครสมาชิกช่องนะครับก็กดเข้ามาได้ครับที่หน้าช่องเนาะ ก็จะมีทำคลิป ฟันเน้นๆตัวเน้นๆให้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ